สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Yellow Bird หนังปี สองพันสิบเจ็ด และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่บาเทิลชายหนุ่มวัยสิบแปด ปี ตอนนี้เขาต้องเข้าไปรับใช้ชาติกับเมอร์ฟี่ที่เป็นเพื่อนสนิทเขา ตอนนี้ทั้งสองคนเป็นทหารฝึกหัดที่เข้าไปอยู่ในกองทัพ พวกเขาฝึกยิงเป้าและทดสอบร่างกายไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งจ่าได้บอกให้บาเทลกับเมอร์ฟี่นั้นไปเข้าร่วมสงครามครั้งแรก โดยจะมีจ่าที่มีชื่อว่าสเตอร์ลิงเป็นพี่เลี้ยง ที่คอยดูแลการออกรบครั้งแรกของพวกเขา โดยคืนหนึ่งที่ฐานทัพก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองในเต็นท์เล็กๆ ซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็ดื่มและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับ ด้านบาเทลได้หยิบเหล้าไปให้กับเมอร์ฟี่ที่ยืนอยู่ที่โต๊ะคนเดียว ซึ่งสายตาของเมอร์ฟี่นั้นก็ได้จ้องมองไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับ บาเทลเลยออกปากให้เมอร์ฟี่ชวนเธอไปเต้นรำ แต่ทว่าเมอร์ฟี่เนี่ยกลับเป็นคนขี้อาย เขาส่ายหัวและยิ้มพร้อมกับบอกว่าเขาไม่กล้าทำแบบนั้น และตัวเขาก็ไม่รู้ว่าตัวของเธอเนี่ยจะคิดยังไงกับเขาด้วย ด้านบาเทลไม่เห็นว่าเพื่อนของตัวเองไม่กล้าเนี่ยเลยออกปากบอกกับผู้หญิงคนนั้น ว่าเดี๋ยวเมอร์ฟี่จะเป็นคนเดินไปหาครับ แต่ว่าต้องรอให้ตัวเขาหยุดเขินก่อนละกันนะ แน่นอนว่าคำพูดนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเมอร์ฟี่เนี่ยยิ้มแก้มปรินะครับ ก่อนจะหันกลับไปซดเหล้าอย่างเขินอายนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนจะรับรู้ได้ และตัวของเธอเองก็ดูเหมือนจะสนใจเมอร์ฟี่อยู่เช่นกัน แต่ทว่าเวลาความสุขก็หมดลง พอจู่ๆตอนนั้นไฟในเต็นท์เนี่ยก็ดับลงดื้อๆซะงั้น ก่อนที่มันจะมีทหารคนหนึ่งตะโกนบอกว่าไปไปมันมากันแล้ว ซึ่งด้านเหล่าทหารที่อยู่ในเต็นท์ต่างก็หยิบปืนแล้ววิ่งออกไปด้วยความเร็ว ส่วนด้านบาเทลกับเมอร์ฟี่นั้นก็รีบวิ่งตามไปเช่นกัน ทั้งๆที่ตัวเขายังไม่ได้ใส่อะไรป้องกันตัวเลยแม้แต่น้อย โดยในตอนนั้นก็มีเสียงระเบิดดังอยู่ใกล้ตัวของพวกเขา ด้านบาเทลที่โคตรกลัว เขาก็ได้ก้มหัวต่ำลงนะครับ และเมื่อขึ้นไปบนป้อมปราการก็เห็นว่าเศษดินและฝุ่นได้ฟุ้งกระจายไปทั่ว และตอนนั้นก็มีแต่ความมืดมิด ซึ่งนี่มันก็เป็นสัญญาณแรกของสงครามที่พวกเขากำลังจะได้เจอกันนะครับ เมื่อผ่านไปได้ไม่นานนัก ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ลงไปอยู่ในสนามรบจริงๆ ด้านหัวหน้าได้สั่งให้บาเทลลุกขึ้นเพื่อเตรียมตัว เมื่อออกไปข้างนอกกันแล้ว มันก็มีแต่เสียงปืนกลที่กระหน่ำยิงใส่กันไม่ยั้ง และได้มีคนคอยตะโกนบอกสัญญาณต่างๆให้กับพวกเขา จากนั้นบาเทลก็ได้คลานไปกับพื้น และได้ไปหลบข้างหลังกำแพงของซากตึกครับ แต่ทว่าระหว่างการสู้รบก็ได้มี อาร์ พี จี ยิงจู่โจมมาใส่พวกเขา และนั่นมันก็ทำให้บาเทลถึงกับหูดับครับ ในตอนนั้นได้มีเสียงทหารคนหนึ่งได้บอกว่าให้เก็บพวกมันให้หมดซะ ซึ่งบาเทลก็เห็นทหารคนหนึ่งกระหน่ำยิงด้วยความบ้าคลั่ง เขาจึงยันตัวเองขึ้นแล้วก็นำยิงไปใส่พวกมันบ้าง แต่ในตอนนั้นบาเทลก็เห็นว่ามันมีรถเก๋งหนึ่งคันขับเข้ามา และในนั้นก็มีผู้หญิงมาด้วย ด้านบาเทลจึงรีบตะโกนบอกว่าห้ามยิง แต่ทว่ามันก็ไม่ทันนะครับ รถคันนั้นถูกกระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้ง ซึ่งมันก็ทำให้บาเทลและเมอร์ฟี่ที่เห็นเนี่ยถึงกับนั่งนิ่งและพูดไม่ออกนะครับ ในตอนนั้นพวกเขารับรู้ได้แค่ว่าความตายเนี่ยมันมารออยู่ตรงหน้าพวกเขาเสมอครับ หลังจากสงครามแรกผ่านไป ทางกองทัพก็จัดงานเลี้ยงและให้ญาติเข้ามาเยี่ยมซึ่งฝั่งของเมอร์ฟี่ก็มีพ่อกับแม่มาแต่ทว่าฝั่งของบาเทลเนี่ยกลับไม่มีใครมาเลยนั่นก็เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยติดทำงานตอนกลางคืนครับด้านเมอร์ฟี่ก็ชวนให้บาเทลนำอาหารไปกินที่โต๊ะเดียวกับเขาซึ่งบาเทลก็มีโอกาสได้คุยกับครอบครัวของเมอร์ฟี่พวกเขาคุยกันอย่างถูกคอหลังจากที่งานเลี้ยงเลิกลาแล้วแม่ของเมอร์ฟี่ก็ได้เข้ามาคุยกับบาเทลโดยต้องการให้บาเทลเนี่ยช่วยดูแลเมอร์ฟี่ครับเธอรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งลูกชายอาจจะไม่ได้กลับไปหาครอบครัวและถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงๆเธอก็อยากได้ยินจากปากของบาเทลเป็นคนแรกซึ่งบาเทลก็รับปากแม่ของเมอร์ฟี่เป็นอย่างดีครับและจะคอยเป็นเพื่อนร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเมอร์ฟี่ซึ่งสงครามตอนนี้ก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆพวกเขาทั้งสองคนจมปักอยู่กับเสียงปืนและเสียงระเบิดคนตะโกนใส่กันก่อนจะมีการเรียกรวมพลเพื่อไปทำภารกิจต่อไปในตอนนั้นบาเทลได้นึกถึงเรื่องราวในชีวิตเขาก่อนหน้านี้ที่ตัวเขากับแฟนสาวได้เจอกันทั้งคู่มีชีวิตปกติได้ทำในสิ่งที่ต้องการแต่ในตอนที่เขามาเป็นทหารตอนนี้ทุกสิ่งมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมีแต่ความโหดร้ายและการเข่นฆ่ากันที่ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับในขณะที่เหล่าทหารกว่าสิบนายเดินเข้าไปในสวนปาล์มที่โคตรกว้างเนี่ยทุกอย่างมันก็โคตรเงียบมีแค่เสียงเดินและเสียงอาวุธที่กระทบกันเท่านั้นโดยแสงแดดที่ลอดผ่านเข้ามาทางต้นไม้และเสียงของแมลงที่ร้องมันก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานระหว่างการทำสงครามครับนั่นจึงทำให้บาเทลถึงกับเคลิ้มหลับไปจนตัวเขาไม่ได้ยินเสียงตะโกนของทหารหลายคนที่อยู่ตรงนั้นซึ่งในตอนปะทะกันนั้นเมอร์ฟี่ก็ลากตัวบาเทลมาหลบหลังต้นไม้พร้อมทำการเรียกสติของบาเทลกลับมาแต่ในตอนนั้นทหารคนหนึ่งก็ได้บอกให้ระวังด้านขวาเอาไว้บาเทลกับเมอร์ฟี่จึงรีบไปสมทบกับสเตอร์ลิงเขาตะโกนบอกว่ามีมือปืนสองคนอยู่บนตึกครับด้านเมอร์ฟี่เลยโผล่หัวออกไปซึ่งพี่แกก็สามารถจัดการกับมันไปได้หนึ่งคนก่อนจะย่อตัวหลบส่วนบาเทลตอนนี้ก็ยังหวาดกลัวไม่กล้าโผล่ออกไปก่อนจะเล็งปืนไปที่ตึกนั้นแต่ทว่าพี่แกเนี่ยกลับไม่เจออะไรเลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นก็มีเสียงปืนฝั่งตรงข้ามดังขึ้นจนทำให้เพื่อนทหารคนหนึ่งที่นั่งอยู่กับเมอร์ฟี่เนี่ยล้มลงไปกับพื้นซึ่งเมอร์ฟี่ก็รีบตะโกนเรียกหาหมอทันทีครับก่อนที่สเตอร์ลิงจะได้เข้ามาช่วยสุดท้ายแล้วพี่แกก็ไม่รอดนะครับตอนนี้ทั้งสามคนก็หยุดนิ่งถอนหายใจออกมาบาเทลทำหน้าโคตรเศร้าและนี่มันก็เป็นอีกครั้งที่คนตายต่อหน้าเขาซึ่งพี่แกก็รู้สึกไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าหลายครั้งที่เกิดสงครามเกิดขึ้นมันก็จะมีคนตายเสมอเป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเดียวกันก็ตามหลังจากที่จบสงครามรอบนั้นพวกเขาก็เข้าร่วมสงครามอย่างต่อเนื่องซึ่งมันก็ทำให้จิตใจของบาเทลนั้นย่ำแย่ลงเรื่อยๆทำให้ตัวเขาไม่อยากกลับมาในฐานทัพและไม่อยากเป็นทหารอีกครับหลังจากที่ร่วมรบเป็นเวลานานสงครามก็จบลงบาเทลตั้งใจจะกลับบ้านไปเงียบๆโดยที่ไม่บอกแม่แต่เมื่อเขาออกมาจากเครื่องบินเขาก็เห็นว่าแม่เนี่ยมายืนรอรับเขาบาเทลเลยตัดสินใจนั่งอยู่ในเล้าสั่งเครื่องดื่มและหาอะไรกินเพื่อฆ่าเวลา หลังจากนั้นตัวเขาถึงจะกลับบ้านเงียบๆแต่มันก็ไม่พ้นสายตาของแม่อยู่ดีซึ่งตอนนี้บาเทลเนี่ยก็ดูหมองหม่นและดูเหมือนจะเป็นซึมเศร้านะครับเขาไม่ออกไปไหนไม่เจอเพื่อนและไม่เข้าสังคมและแม้แต่แม่ตัวเองบาเทลเนี่ยก็ยังไม่อยากคุยแล้วมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทำให้สองแม่ลูกเนี่ยทะเลาะกันครับบาเทลที่อารมณ์ฉุนเฉียวในตอนนั้นก็เดินเข้าไปบีบคอแม่อย่างบ้าคลั่งแต่เมื่อได้สติเขาก็ปล่อยมือและเดินออกจากห้องไปซึ่งแม่ของบาเทลก็รู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยเก็บกระเป๋าออกไปนอนที่อื่นแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าไปนอนที่ไหนนะครับเธอร้องไห้เพื่อหาเหตุผลว่าทำไมลูกชายของเธอเนี่ยถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านบาเทลตอนนี้ก็เหมือนคนล่องลอยไม่มีจุดหมายปลายทางและไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ไปเพื่ออะไรเขาจึงเดินไปตามตึกร้างเอาไม้มาก่อไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายและได้เอาฟูกแถวนั้นมานอนครับสายตาของบาเทลตอนนี้ว่างเปล่ามากและไม่รู้ว่าตัวเขาจะเอายังไงกับชีวิตนั่นก็เพราะว่าภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันยังคงติดตาเขาอยู่ตลอดและเพื่อนสนิทก็ไม่มีทางกลับมาที่นี่แล้วแต่บาเทลก็ไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังได้เพราะหลังจากที่ตัวเขาออกมาจากค่ายทหารแล้วก็มีหน่วยสืบสวนอาชญากรรมตามมาหาตัวเขาที่บ้านซึ่งมันก็ทำให้ตัวของบาเทลเริ่มร้อนรนใจว่าสิ่งที่เขาทำในวันนั้นมันจะต้องเปิดเผยขึ้นสักวันหนึ่งครับแต่โชคดีที่แม่ของเขาและคนผู้นั้นกลับไปในตอนที่บาเทลนอนมองเพดานอยู่นั้นก็มีคนคุยกันอย่างสนุกอยู่ไม่ไกลนักบาเทลจึงลัดเลาะไปตามป่าเพื่อตามหาเสียงที่มาก่อนจะเห็นว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งตกข้ามแม่น้ำกำลังมาพบรักกันตอนนั้นบาเทลเหมือนจะไม่มีสติเขาจ้องมองไปที่คู่รักและสังเกตได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือแฟนเก่าเขาที่กำลังบรรเลงเพลงรักกับชายหนุ่มอีกคนแต่ทว่าตอนนี้บาเทลเนี่ยก็ไม่หึงหวงอะไรเลยแม้แต่น้อยตอนนี้ตัวเขาเหมือนกับคนล่องลอยก่อนจะเดินลงแม่น้ำไปช้าๆจนมิดตัวของเขาด้านคู่รักที่เห็นแล้วก็ได้เข้ามาช่วยบาเทลเอาไว้และยังได้แจ้งตำรวจให้มาช่วยด้วยเมื่อบาเทลฟื้นขึ้นมามีสติแล้วเขาก็ไม่พูดจากับใครเอาแต่นั่งเงียบคนเดียวอยู่ในรถตำรวจครับแม้ว่าแฟนเก่าเขาจะมาเคาะกระจกเพื่อจะคุยด้วยแต่บาเทลกลับนิ่งเงียบเหม่อลอยเหมือนกับไม่ได้ยินอะไรหลังจากที่บาเทลรอดตายมาได้เขาก็ได้กลับไปที่บ้านใช้ประตูหลังในการเข้าไปแต่ทว่าในตอนนั้นเขาก็ได้ยินว่าแม่เขาเนี่ยกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งครับในตอนที่แอบมองเขาก็จำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือแม่ของเมอร์ฟี่ครับบาเทลที่เห็นเนี่ยเขาก็ตกใจเล็กน้อยจนถอยกลับไปชนกับประตูแต่เมื่อตั้งสติได้เขาก็เดินออกจากบ้านไปก่อนจะไปหยุดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งบาเทลได้ไปอ้อนวอนขอที่พักกับพนักงานคนหนึ่งเพราะตอนนี้เขาต้องการที่พักแต่พนักงานคนนั้นก็ไม่สามารถช่วยได้ในระหว่างที่บาเทลกำลังต่อรองอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมแนะนำตัวว่าเขามาจากฐานทัพและมาพาตัวบาเทลกลับไปในตอนนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับในตอนที่คุยกันบาเทลก็รู้ว่าจ่าสเตอร์ลิงได้ฆ่าตัวตายไปแล้วเพราะฉะนั้นพยานปากสำคัญก็เหลือแค่บาเทลคนเดียวซึ่งบาเทลที่ได้ฟังเขาก็ไม่มีอาการขัดขืนแต่อย่างใดและยอมกลับไปยังฐานทัพนะครับซึ่งเป็นสถานที่เก่าความทรงจำเก่าๆที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเพื่อน ในตอนนั้นบาเทลได้ขอโทรไปหาแม่เขาเพื่อจะบอกว่าไม่ต้องห่วงตัวเขาถ้าตัวเขาสามารถเคลียร์ทุกอย่างได้จบแล้วและไม่แน่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะได้กลับไปเร็วๆนี้ครับซึ่งมันก็ทำให้แม่ของบาเทลถึงกับร้องไห้ออกมาเธอพยายามให้กำลังใจลูกชายพอเธอไม่รู้ว่าการที่ลูกชายจะกลับไปอยู่ในกองทัพมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่รู้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเมอร์ฟี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของเมอร์ฟี่ได้มาหาเธอแล้วเล่าว่าลูกชายของเธอหายตัวไปอย่างไร้สาเหตุครับเธอทำทุกทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้ลูกชายของเธอเนี่ยอยู่ไหนกันแน่จากนั้นหนังก็ตัดกลับมาที่ฐานทัพไม่นานนักก็มีคนขอมาเจอกับบาเทลซึ่งตอนนี้ร่างกายของบาเทลเนี่ยก็โคตรผอมมากใบหน้าหมองคล้ำไม่มีความสุขรอบดวงตาคล้ำเหมือนกับคนไม่ได้นอนและเมื่อได้เห็นคนตรงหน้าที่มาหาเขาบาเทลก็นั่งลงเงียบๆโดยในใจก็รู้อยู่แล้วว่าความจริงที่เก็บมาโคตรนานเนี่ยวันนี้เขาคงต้องพูดไปเพราะว่าคนที่มาหาคนนั้นก็คือแม่ของเมอร์ฟี่ครับบาเทลเคยสัญญากับแม่ของเมอร์ฟี่ไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเมอร์ฟี่เนี่ยตัวของบาเทลจะต้องบอกเธอเป็นคนแรกครับซึ่งพี่แกก็จำคำพูดนั้นได้ขึ้นใจ จากนั้นบาเทลก็เริ่มเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบให้กับแม่ของเมอร์ฟี่ฟังว่าตอนนั้นในขณะที่พวกเขาเข้ามาพักที่ฐานทัพตัวของเมอร์ฟี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บเลยต้องเข้าไปรักษาในค่ายแต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากครับพวกเขาเลยได้อยู่ในค่ายสักพักและในช่วงนั้นก็มีการพักสงครามและการฆ่าฟันกันด้วยและเมื่ออาการของเมอร์ฟี่ดีขึ้นแล้วพวกเขาก็ออกไปข้างนอกเพื่อนั่งคุยกันพลางมองไปที่แพทย์สนามคนหนึ่งด้วยซึ่งแพทย์สนามคนนั้นก็เป็นคนที่เมอร์ฟี่ชอบครับด้านบาเทลเลยคะยั้นคะยอให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยเข้าไปคุยกับสาวคนนั้นแต่ทว่าเมอร์ฟี่เนี่ยก็ยังคงเขินเช่นเดิมบาเทลเลยลุกไปหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะเป็นพ่อสื่อทำให้เพื่อนของตัวเองเนี่ยสมหวังครับแต่ในตอนนั้นทุกอย่างก็มืดมิดมีระเบิดหลายลูกถูกยิงเข้ามาที่นี่จนทำให้ตัวของบาเทลเนี่ยแทบมองไม่เห็นนะครับและจากแรงของระเบิดนั้นมันก็ทำให้เศษดินกระจายไปทั่วและหล่นลงมาโดนตัวเขาเมื่อตัวของบาเทลสามารถลุกขึ้นยืนได้เขาก็ตะโกนเรียกหาเมอร์ฟี่อยู่หลายครั้งแต่มันกลับไม่มีเสียงตอบรับบาเทลจึงเดินตามหาไปเรื่อยๆและเมื่อควันเริ่มจางลงเขาก็เห็นว่าเมอร์ฟี่เนี่ยได้นั่งกอดผู้หญิงคนนั้นอยู่นะครับเธอได้รับบาดเจ็บโคตรสาหัสมากซึ่งด้านเมอร์ฟี่ก็กอดเธอร้องไห้แทบขาดใจเมื่อไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้เธอก็ได้เสียชีวิตลงไปโดยเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เมอร์ฟี่เนี่ยสติหลุดล่องลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและตั้งแต่ที่เมอร์ฟี่เสียคนที่รักไปนั้นก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะคิดแค่ว่าจะอยู่หรือตายมันก็ไม่มีความหมายซะแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเข้าร่วมสงครามอีกครั้งวันนั้นจ่าสเตอร์ลิงเป็นคนนำทัพเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับแต่พอเดินเข้าไปเรื่อยๆเขาก็เจอศพผู้ชายมุสลิมที่เสียชีวิตไปแล้วมีระเบิดพันรอบตัวจ่าสเตอร์ลิงจึงสั่งให้ทหารเนี่ยถอยทัพออกมาจากที่นั่นและได้แจ้งให้ทีมกู้ระเบิดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ทันทีนะครับจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเช็คตามตึกต่างๆว่ามีศัตรูอยู่หรือไม่ซึ่งบาเทลกับเมอร์ฟี่ก็แยกกันไปแต่ด้วยความที่รักเพื่อนด้านบาเทลนั้นก็ไม่สามารถปล่อยให้เพื่อนสนิทละสายตาไปได้ซึ่งพี่แกก็เดินตามหาเมอร์ฟี่ไปทั่วตึกครับจนไปพบกับชายหนุ่มที่นั่งอยู่ที่โซฟาที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของตึกครับซึ่งดวงตาเขาก็ว่างเปล่ามากและได้มองไปที่ผู้หญิงมุสลิมคนนั้นที่ได้ใส่ชุดสีดำคลุมทั้งตัวเอาไว้บาเทลเมื่อเห็นแบบนั้นก็เรียกสติเพื่อนให้กลับมาได้แล้วและได้บอกว่าเราต้องไปรวมตัวกับเพื่อนด้านล่างได้แล้ว ในขณะที่บาเทลเดินนำหน้ามานั้นในตอนที่เจอกับจ่าสเตอร์ลิงจ่าสเตอร์ลิงก็ถามว่าเมอร์ฟี่ไปไหนและทำไมไม่ตามมาด้วยและเมื่อบาเทลหันกลับไปมองปรากฏว่าเมอร์ฟี่เนี่ยได้หายตัวไปแล้วนั่นเลยทำให้ทหารแต่ละคนเนี่ยออกตามหาตัวเมอร์ฟี่ครับพวกเขาได้ตามไล่เช็คตามซอกตึกต่างๆจนไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีดำคนนั้นบาเทลเลยบอกให้จ่าสเตอร์ลิงลองเข้าไปคุยดูเมื่อคุยเสร็จก็ได้รู้ว่าเมอร์ฟี่เนี่ยน่าจะเดินหลุดออกจากเส้นทางไปแล้วนั่นเลยทำให้ทั้งกองทัพตามหาตัวเมอร์ฟี่จนค่ำแต่ก็ไม่เจอแต่ทว่าพวกเขาก็ยังคงตามหาไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดค้นหาลงนะครับแต่ทว่าจ่าสเตอร์ลิงกับบาเทลนั้นก็ยังคงออกตามหาตัวเมอร์ฟี่ต่อไปแม้ไม่รู้ว่าจะตามหาเจอหรือไม่และในวันนั้นพวกเขาก็หมดหวังแล้วนะครับแต่ทว่าในตอนที่จ่าสเตอร์ลิงนำบุหรี่ขึ้นมาสูบนั้นจู่ๆสายตาของคนนั้นก็เหลือบไปเห็นชายชราคนหนึ่งจูงลามาพร้อมกับรถเข็นเก่าๆครับด้านสเตอร์ลิงจึงรีบเข้าไปถามทันทีก่อนจะได้ความว่าเขาเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินออกไปนอกเมืองนะครับแต่ไอ้คำว่าเด็กผู้ชายเนี่ยมันก็ทำให้ทั้งสองคนไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช่ตัวของเมอร์ฟี่หรือไม่แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วและถ้าไม่ใช่พวกเขาก็ต้องตามหาต่อไปครับจากนั้นพวกเขาก็ได้ให้ชายชราคนนั้นเดินนำทางไปนอกเมืองในตอนที่เขาเจอเด็กผู้ชายคนนั้นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อมาถึงแล้วที่นี่เนี่ยมันก็เป็นซากปรักหักพังของตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จครับด้านชายชราชี้ให้พวกเขาเข้าไปทั้งสองคนจึง standby ปืนเอาไว้และเดินเข้าไปช้าๆสเตอร์ลิงเป็นคนเดินเข้าไปคนแรกแต่ก็ต้องหยุดนิ่งก่อนจะลดปืนต่ำลงแต่เมื่อบาเทลเดินตามเข้ามาเขาเองเนี่ยก็ต้องชะงักเช่นกันพอตรงหน้าของพวกเขามันคือศพของเมอร์ฟี่ที่นอนเปลือยและเมื่อพลิกตัวศพขึ้นมาดูปรากฏว่าดวงตาของเมอร์ฟี่เนี่ยหายไปนะครับตามตัวมีรอยแผลต่างๆมากมายแน่นอนว่ามันทำให้บาเทลกับสเตอร์ลิงเนี่ยถึงกับจิตหลุดนะครับด้านสเตอร์ลิงได้เสนอว่าให้นำศพของเมอร์ฟี่กลับไปยังฐานทัพด้วยแต่ทว่าบาเทลเนี่ยก็ได้ค้านเพราะเขาไม่อยากให้เมอร์ฟี่เนี่ยกลับไปด้วยสภาพเช่นนี้นะครับด้านสเตอร์ลิงเลยคว้าคอเสื้อของบาเทลเอาไว้พร้อมกับถามไปว่าจะเอายังไงเพราะว่าเราต้องรายงานข้อมูลกับฐานทัพก่อนจะได้ข้อสรุปว่าพวกเขาเนี่ยจะนำศพของเมอร์ฟี่ไปทิ้งไว้ที่แม่น้ำพวกเขาได้ช่วยกันเข็นเมอร์ฟี่ไปหลังจากที่ปล่อยศพเมอร์ฟี่ไหลไปตามแม่น้ำด้านสเตอร์ลิงเนี่ยก็เดินขึ้นมาอยู่ด้านหลังชายชราคนนั้นพร้อมทำการลั่นไกเพื่อเก็บชายชราคนนั้นเพราะเขาไม่อยากให้มีใครต้องมารับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วความลับจะต้องตายไปพร้อมกับพวกเขาซึ่งจ่าสเตอร์ลิงเนี่ยก็เลือกจบชีวิตตัวเองไปนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของบาเทลนั้นถึงตกเป็นผู้ต้องหาที่ทางการต้องตามตัวเมื่อแม่ของเมอร์ฟี่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอก็มีคำถามเดียวที่สงสัยว่าทำไมตัวของบาเทลนั้นถึงตัดสินใจทำแบบนั้นไม่คิดว่าตัวของเธอเนี่ยจะอยากเห็นหน้าลูกใช่ไหมซึ่งแม่ของเมอร์ฟี่เนี่ยก็พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นและน้ำตาไหลไม่หยุดครับซึ่งบาเทลก็ได้แต่ส่ายหัวและก้มหน้าพร้อมกับบอกว่าเขาไม่อยากให้ตัวของเธอนั้นจำสภาพเมอร์ฟี่เหมือนที่เขาจำมาจนถึงทุกวันนี้และภาพดังกล่าวเนี่ยมันก็ยังอยู่ในหัวเขาย้ำๆตัวเขาหวังว่าสายน้ำเนี่ยจะพาเมอร์ฟี่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สักที่หนึ่งครับในสถานที่ที่ไม่มีสงครามและไม่มีการฆ่าฟันกันแน่นอนว่าแม่ของเมอร์ฟี่ที่ได้ยินเนี่ยก็น้ำตาไหลอีกครั้งแม่ของเมอร์ฟี่ได้มองออกไปนอกหน้าต่างก่อนจะถามว่าในตอนที่เมอร์ฟี่อยู่ในค่ายเขามีความสุขบ้างไหม บาเทลพยักหน้าตอบรับพร้อมกับเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยมีงานเลี้ยง เมอร์ฟี่ได้มองผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็สนใจในตัวของเมอร์ฟี่เช่นกัน เลยเข้ามาทำความรู้จักกับเมอร์ฟี่ และทั้งสองคนก็เต้นรำกัน บาเทลได้เล่าต่อว่าในคืนนั้นเนี่ยเขาเห็นเมอร์ฟี่มีความสุขมาก และนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ตัวเขาจำได้ ซึ่งตัวของบาเทลก็เล่าไปด้วยความเศร้า แต่เขาก็ฝืนยิ้ม และนี่ก็คงเป็นสิ่งเดียวที่เพื่อนอย่างเขาจะทำได้ โดยหวังว่าแม่ของเมอร์ฟี่เนี่ยจะมีความสุขที่ได้ยินว่าลูกชายของตัวเองนั้นดีใจแค่ไหน ที่ได้สมหวังกับคนที่ตัวเองรัก แม้สุดท้ายตัวเขาจะต้องจากไป ก่อนที่เรื่องราวในหนังจะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตัวของผมเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมตอนท้ายเรื่องนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ